ตอนนี้เราถึงที่งานแล้วนะครับเขากำลังตั้งขบวนขันหมากกันอยู่
เราเป็นเพื่อนเจ้าสาว
เราเป็นเพื่อนเจ้าสาวที่มาทันขบวนขันหมากพอดี เดี๋ยวเราขอไปถ่ายรูปขบวนขันหมากแป๊บนึงนะฮะ
You slide your keys across the counter. Say something small and I remember how your voice fits in the quiet, like a song without a choir. You don't rush and you don't stall, but somehow you say it all. Closer than close, but never too much. Even your silence feels like a touch. Side by side, no reason to speak. Still, you read me perfectly. Somehow you know when to stay. Somehow you're calm in the loudest day. Closer than close, and I can see you feel like home to me. You leave your jacket on my chair. Smells like pine and midnight air. I keep pretending I don't care, but it's your mess and I like it there. You don't try to be profound, but I fall with every sound. Closer than close, but never too much. Even your silence feels like a touch. Side by side, no reason to speak. Still, you read me perfectly. Somehow you know when to stay. Somehow you're calm in the loudest day. Closer than close, and I can see you feel like home to me. No promises hanging above, just easy steps and steady love. If this is all we ever do, it's more than enough with you. Closer than close, not holding tight. Still I find you every night.
อาจารย์มีอะไรจะฝากถึงแนบไหมคะ
มีครับก็คือแสดงความยินดีด้วยนะครับที่มีถึงวันนี้และขอให้รักกันนานๆหนักนิดเบาหน่อยก็ให้อภัยซึ่งกันและกันนะครับ ขอให้มีความสุขมากๆ และผมจะรอดูผลงานนะครับผมขอให้มีผลงานให้ผมดูด้วย สวัสดีครับ
ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับผมก็ขอให้มีความสุขมากๆนะครับชีวิตคู่ก็อาจจะดูแบบว่าเฮ้ยเป็นเรื่องใหม่เรื่องยากหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยแต่คือมันก็เหมือนตอนแฟนแหละเนาะก็คือเราอยู่ด้วยกันรักกันคิดอะไรคิดด้วยกันทำด้วยกันทำอะไรก็คิดถึงฝ่ายตรงข้ามอะไรอย่างเงี้ย
ก็ยินดีกับเพื่อนทั้งสองด้วยมาก ๆ เลยนะ เราแบบดีใจมากที่ได้มางานวันนี้ รอมานานมากที่จะมางานแนบกับพี่โฟม
ฝากถึงแนมนะคะ ขอให้มีความสุขมากๆ แล้วก็วันนี้ยินดีกับทั้งคู่มากๆเลยค่ะ
โอเคครับก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ กับทั้งคู่นะครับ มีความสุขมากๆครับ
มีน้องไวๆตามมานะ
ตามมานะคะ
ยินดีด้วยนะเนฟในที่สุดก็ถึงวันนี้แล้ว มีความสุขมาก ๆ นะจ๊ะ
ก็ขอให้นายกับโฟมมีความสุขมากๆนะครับ
ยินดีด้วยโฟมแล้วแค่นี้แหละ
สวัสดีนะกับโฟม ยินดีด้วยนะครับ อย่างเป็นทางการ วันนี้ก็มาพูดแทนเขา แล้วไว้เดี๋ยวเจอกันที่บ้านนะ
โอเค
มันก็ มีแบบ มันไม่ได้ปกติสุขทุกวันนะนั่นมันคือชีวิตแหละ ก็คือขอให้ทุกคนให้รักกันนานๆ ให้รักกันเข้าใจการปรับตัวตลอดเวลาเนาะ
วันนี้เป็นวันสำคัญสำหรับมึงทั้งคู่เนาะ แล้วก็มันก็ผ่านไปได้ด้วยดี แบบ ในงานน่ารักมากๆ ก็ขอบคุณที่เรามาเป็นเพื่อนกันละกัน ฝากพี่โฟมดูแลแนบด้วยนะ คงไม่ต้องห่วงอะไรแล้วแหละ กูรักมึง และนี่ก็จะเป็น time stamp ไว้ ในวันสำคัญของมึงเนาะ ก็ รักมึงจ้ะ บ๊ายบาย มีความสุขมากๆนะคะ